สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆจำต้นนี้ได้ไหมคะ เพื่อนๆจำต้นนี้ได้ไหมคะ น้องชาลัวเนี่ยค่ะ น้องชาลัวชาใจนะคะ ต้นที่เราติดตาเองนะคะ ข้างๆต้นน้อยที่ติดตาเองเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ ดอกช่อพวงเขานะคะบานแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนาะ ดอกช่อพวงเขาบานแล้วนะคะ ก็เหตุจากที่เราเด็ดหัวดอกฝั่งนู้นนะคะ แล้วตัวนี้เขาแตกมาใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ เขามาแตกฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยงามเลยเนี่ยค่ะ ดอกสวยงามเลย สีสันสดใสดีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นะคะ น้องเขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ถ้าอู้หอมนะคะเนี่ย จะบอกว่าถ้าตอนกลางวันจะหอมกว่านี้นะคะ นี่ตอนเย็นนะคะ ก็หอมแป๊ดนะคะ หอมเข้มเลยนะคะ หอมแรง หอมเข้มอีแล้ว หอมแรงเจ้า ส่วนคนอื่นๆนะคะ ยังไม่บานนะคะ ส่วนคนอื่นยังไม่บานนะคะ อันนี้น้อง โอ้โห ใบเชื้อราน่าเกลียดมาก เพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆดูนะคะ ใบเชื้อราน่าเกลียดมาก นี่ต้องเด็ดแล้วค่ะเนี่ย ไม่ไหวนะคะ เขาก็พร้อมจะร่วงด้วยแล้วค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ฟาโกนาดค่ะเพื่อนๆ ฟาโกนาดนี่หอมนะคะ เพื่อนลองดมดูนะคะ ปื๊ด ฟาโกนาดหอมนะคะ หอม นี่ขนาดเป็นดอกตูมยังหอมเลยค่ะ อุ้ยตายละ ฟาโกนาด น้องฟาโกนาดเขาเอาเชื้อรามาสู่ต้นมงหมาดนี่หรือเปล่าคะเนี่ย ต้นมงหมาดเนี่ยค่ะ ที่เราติดตาเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะ โตไวอยู่นะคะ โตไวนะคะเพื่อนๆ เนาะ โอ้วันนี้ลงมาเย็นเลยค่ะ กว่าจะถึงเย็นเลย โอ้ย อันนี้น้องฟาโกนานี่ถ้าจะโดนเพลี้ยลงแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนเราเริ่มเจอปัญหาเพลี้ยแล้วนะคะ หน้าดำเนาะ แต่ความหอมยังคงเดิมนะคะ แต่ความหอมยังคงเดิมนะคะ หอมแรง เนี่ยค่ะ หน้าดำหรือว่าเพราะแดดแรงหรือเปล่า แต่ถ้าแดดแรงแบบนี้แล้วหน้าร้อนจะไหวไหมลูก ถ้าบอกว่าหน้าหนาวแดดแรงแบบนี้ แล้วหน้าร้อนจะไหวไหมคะ แล้วหน้าร้อนจะไหวไหมคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กิ่งน้องฟาโกนาดนะ อุ๊ย เริ่มแจกแจกตาดอกแล้วค่ะ กิ่งที่เราเอาพาดนะคะเพื่อน กิ่งที่เราเอาพาดตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแกะ แกะออกละ เนี่ยค่ะ แกะออกละ พอน้อง พอน้องเขาเรียกว่าอะไร อุ๊ยตายละ พอน้องตา พอน้องกิ่งเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ กิ่งที่แตกแขนงมาตรงนี้ค่ะ จากการที่กิ่งเขาโน้มไปนะคะ ตรงนี้เริ่มมีเม็ดดอกมาแล้วค่ะ มีเม็ดดอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องเขาตั้งคืนทรงเดิมก่อนนะคะ ตั้งคืนทรงเดิมก่อนนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ อุ้ยผักฟาโกนาดใบเป็นเชื้อราเพื่อน เชื้อราจริงๆ เชื้อราแต่ราว่าเลยค่ะเพื่อน เนาะ เป็นปื้ดดำๆชัดเจน เป็นปื้ดดำๆชัดเจนนะคะ เนาะ เป็นปื้ดดำๆชัดเจน เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็เริ่มเป็นช่อ มีดอก มีพวงนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างนี่ก็ฟาโกนาดนะคะ อันนี้ก็มีช่อนะคะ มีช่อ มีพวง เนี่ยค่ะมีช่อมีพวงนะคะเพื่อนๆ แต่จะรอดน้องเพลียไหม จะรอดน้องเพลียไหมเธอ <laughs> จะรอดน้องเพลียไหม นะคะช่วงนี้ก็จะมีหัวดอกอะค่ะเต็มนะคะเต็มสวน หัวดอกเต็มสวนนะคะโอ้เดี๋ยวจะแวะลงไปดูด้านล่างนะคะ โอ้น้องชาลัวพวกเพื่อนคะ น้องชาลัวดอกเก่าเนี่ยค่ะที่ดอกว่าดอกใหญ่นะคะโอ้วันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะ วันนี้ใหญ่กว่าเดิมวันนี้บานเต็มที่นะคะโอ้มีแทรกข้างหลังด้วยนะคะนี่ข้างหลังนี่บานมาใหม่ค่ะ บานเต็มที่นะคะใหญ่เบอร์เริ่ม ใหญ่เบอร์เริ่ม นะคะใหญ่เบอร์เริ่มเราแวะไปดูเอาเออร์เลดี้หน่อยไหมคะโอ้โหตรงนี้แต่ชาลัวเนี่ยค่ะเพลียไม่รักนะคะ เพลียไม่รักเพลียไม่หลง นะคะเพลียไม่รักเพลียไม่หลง นะคะเพื่อนๆดอกไม่เป็นเพลียเลยค่ะ เออดอกเขาเรียกดอกไม่เป็นเพลี้ยไฟไรแดงนะคะอันนี้มิยาบิ นะคะเพื่อนๆน้องมิยาบิ นะคะ ชาลัวในเพลียไม่รักเพลียไม่หลงมิยาบิก็ยังไม่เห็นนะคะว้ายเพื่อนๆคะเพื่อนๆจำทีโรคนนี้ได้ไหมคะใหญ่แล้วค่ะนี่ ผ่านไปไม่กี่วันนะคะใหญ่เลยอยู่ดีก็ใหญ่ขึ้นมานะคะน้องที่เราผู้ต้องหาที่เราสงสัยว่าจะเป็นโมโกโมโกหรือ Queen of Elf ปรากฏว่าเป็นโมโกโมโกค่ะ ที่เราจำว่าเราติดตา Queen of Elf ไว้คงจะไม่ได้ติดนะคะคงจะจำผิด จำผิดจำพลาดค่ะเฉลยแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นโมโกโมโกนะคะเป็นน้องโมโกโมโกนะคะโอ้แต่น้องมาอีกหลายดอกเลยนะคะนี่ เพื่อนๆคะมาอีกหลายตูมเลย มาอีกหลายตูมเลยอ่ะนับดอกตูมซะหน่อยนะคะนี่ทีเราที่ติดตาเองตอนนั้นก็ยังฟอร์มเล็กๆอยู่เลยนะคะแต่พอวันนี้ทำไมฟอร์มใหญ่เร็วจังเลยสี่ห้าวันเองลูก เนี่ยค่ะก็หนึ่งนะคะสองสามสี่ห้าเนาะ หก เจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเนี่ยค่ะพวกนี้ก็อาจจะเป็นดอกอีกนะคะเนี่ยน่าจะสิบเอ็ดสิบสองนะคะน่าจะหนึ่งโหลพอดี สวยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสันนี้หน่อยนะคะไปดูน้อง น้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้นะคะก็บานทนนะคะเพื่อนๆดูนะคะน้อง Our Lady นะคะน้อง Our Lady โหแต่ข้างน้อง Our Lady นี่ก็แอบชแวบไปหานิดนึง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็สวยนะคะกีบแข็งปัก กีบแข็งปักแต่เราไม่รู้พันธุ์ ไม่มีกลิ่นนะคะสีส้มส้มส้มอ่อนนะคะกีบแข็งปัก นะคะ เนี่ยค่ะแต่ต้นไม่สวย ต้นไม่ค่อยมีใบเลยนะคะแต่ดอกมาเต็ม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะคะดอกมาเยอะมากเนี่ยค่ะเพื่อนโห เพื่อนๆไปหาซื้อเลยนะคะป้ายยาเลยนะคะเอาเออร์เลดี้เพื่อนดูนะคะนี่โอ้โห เพื่อนๆดูดอกเพื่อนๆดูดอกสิคะ มาเป็นช่อเป็นพวง มาเต็มมาก มาเต็มมาก มาเต็มจิตเต็มใจแต่แต่เจ้า เต็มจิตเต็มใจมาเต็มแต่แต่ เพื่อนๆลองไปหาซื้อพอนะเจ้าลองไปหาซื้อดูนะคะขอหอมหน่อยสิ ฟวาบหมบ นะคะ หมับเข้าไปนะคะเพื่อนๆลองไปหาซื้อดูกันนะคะป้ายยาเลยนะคะน้องเอาเออร์เลดี้ค่ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่ายนะคะทีแรกว่าจะลงเลนข้างล่างนะคะ แต่ไม่ได้ลงเลนอุ้ยตายละตกใจผีเสื้อ นะคะไม่ได้ลงเลนล่างแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเลนนี้แทนแล้วค่ะเพราะว่าคุณคนนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะว่าคุณคนนี้ เนาะ เพราะว่าคุณคนนี้ชิป อุ้ยตายแล้วน้ำติดกางเกง จะมาได้ไหม ฮึบมาแล้วค่ะเพื่อน เพราะว่าคุณคนนี้เขาเรียกร้องเราคุณดับเบิลดีไลท์เพื่อนๆคุณดับเบิลดีไลท์ช่อพวงค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะดับเบิลดีไลท์ช่อพวงเนี่ยค่ะ โอ้โหมาเต็มเลยค่ะเมื่อกี้เราเด็ดดอกแม่ดอกประธานตรงกลางเนี่ยค่ะดอกประธานที่อยู่ตรงนี้นะคะเด็ดออกไปแล้วนะคะเพื่อนดูนะคะ โอ้โหดอกใหญ่มาก หอมเลยสิลูก อือหือหอม นะคะดับเบิลดีไลท์นะคะช่อพวงนะคะหนึ่ง โหดอกพระเอกเพื่อนๆค่ะสอง สามสี่ห้าหกถ้ารวมดอกประธานด้วยช่อนี้คือเจ็ดดอกค่ะ คือเจ็ดดอกนะคะ เนี่ยค่ะงามค่ะงามแต่ดอกนะคะ แต่ใบแบบโกรน ใบโกรนนะคะใบโกรนแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันค่ะบางต้นก็ใบโกรนเนาะบางต้นก็ใบไม่โกรนแล้วแต่นะคะแต่ต้นดับเบิลดีไลท์นี้รู้สึกว่าจะชูดสูงนะลูกต้นใหญ่ ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ แต่ใบใบก็มีข้างบนไม่ได้มีใบเยอะนะคะต้นใหญ่ เนาะ อันนี้น้องสติลแปดร้อยค่ะเพื่อนๆไหนลองดมซิดอกเหมือนจะเริ่มโรยแล้วลูก ชึบขอหอมหน่อยลูก สติลแปดร้อยไม่มีกลิ่นค่ะว้าว น้องชานม เนี่ยค่ะดอกสีชมพูละเลื่อนะคะทรงถ้วยทรงถ้วยนะคะแต่ไม่น่าหยิกเนาะ หน้าไม่หยิกโมโกะโมโกะนี่จะหน้าหยิก ว่าไงลูกชานม เนี่ยค่ะ เนาะอันนี้สติลแปดร้อยค่ะไม่เป็นช่อเป็นพวงนะคะทั้งช่อมีเท่าไหร่เอ่ยมีห้าดอกค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยค่ะ โอ้สวยนะคะไปหนูลูก ชึบชึบมาชานมเดินต่อลูก เนี่ยค่ะน้องชานม น้องชานมแมวเพื่อนบ้านนะคะมาทักทายเรา นะคะตอนนี้มงหมาด น้องมง น้องมงหมาดมงใจนะคะ มงหมาดมงใจค่ะเพื่อนๆ <laughs> กำลังก้มเด็ด กำลังก้มเด็ด นะคะ เขาเรียกอะไรอะดอกที่แก่แล้วของต้นนี้นี่นะคะน้องมงหมาดเดี๋ยวเรารอดูน้องมงหมาดนะคะ น้องมงหมาด ใบก็ไม่งามนะคะ ใบก็ประมาณนี้ ใบก็ประมาณนี้นะคะ ดอกก็มี ดอกก็มีระดับหนึ่ง นะคะ ใบก็ประมาณนี้นะคะ ดอกก็ ดอกก็มาพอสมควรค่ะรอบนี้มงมาทรีโรสต้นนี้นะคะ ดอกมาพอสมควรนะคะ แต่ไม่ได้มาเต็ม ไม่ได้มาเต็ม ถ้าอยากจะให้มาเต็มนะคะ จะต้อง ต้องตัดแต่งกิ่งทั้งต้นค่ะ ทุกยอดนะคะ ต้องมีการตัดแต่งกิ่งและบำรุงค่ะ บำรุงเขาเนาะ บำรุงเขาเนี่ยค่ะ เขาถึงจะไปต่อได้ ถึงจะแตกตา พอดีอันนี้แตกไม่พร้อมกัน มีบางรุ่นแตกตา แตกตาจากรุ่นดอกรุ่นที่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็บางรุ่นนะคะ ก็มาใหม่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรุ่น รุ่น รุ่นเก่า เนี่ยค่ะ รุ่นเก่า เนี่ยค่ะ รุ่นเก่าบานแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น้องมง อันนี้รุ่นเก่าที่เราเด็ดหัวดอกนะคะ เนาะ รุ่นเก่านะคะ กับรุ่นใหม่ที่กำลังออก เนี่ยค่ะ รุ่นใหม่ที่กำลังออกแตกยอดสีแดงๆนะคะ รุ่นใหม่ที่กำลังออกเนาะ นะคะ โอ้ น้องลอนดอนอายนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ก็ยังมีดอกอยู่นะคะ มีดอกอยู่ นะคะ ลอนดอนอาย สีชมพูทรงถ้วยนะคะ ดอกเบอเริ่ม ดอกเบอเริ่มนะคะ ต้นก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น สูงชะลูด ใบโกรน ใบโกรนเหลือใบตรงปลายหน่อยนึง <laughs> นะคะ น้องปลูกกระดินค่ะเพื่อนๆ น้องปลูกกระดินเนาะ น้องอยู่กระดินนะคะ อยู่กระดินลงดินนะคะ ส่วนใหญ่ลงดินนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในกระถางก็ลากลงดินนะคะ อันนี้น้องแมนต้าค่ะเพื่อนๆ บานนานบานทนนะคะ บานนานบานทนมาเป็นช่อพวงนะคะ บานนานบานทนมาเป็นช่อพวงเสียดายอย่างเดียวนะคะ น้องไม่หอม น้องไม่หอม นะคะ น้องไม่หอม สงสัยเดี๋ยวเราต้องใช้ทฤษฎีของคุณพี่ที่มีคุณพี่ท่านหนึ่งมาให้ข้อเสนอแนะเราแล้วค่ะ เนาะ ถ้าไม่อยากให้ใบโกรนต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรคะ ตัดแต่งกิ่ง อย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆเราอะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มันมือใหม่ จะตัดก็กลัว จะตัดก็เสียดายอย่างเงี้ยค่ะ จะตัดก็เสียดายนะคะ จะตัดก็เสียดายเนาะ แต่ต้นที่โกรนนะคะ เรามองดูลักษณะแล้วค่ะ เราคงต้องตัดค่ะ อันนี้น้อง มกโคโค่โลโค่ค่ะเพื่อนๆ น้องโคโค่โลโก้เนาะ โคโค่โลโค่ค่ะ สวยนะคะ สีชมพูพาสเทลนะคะ สีชมพูพาสเทลนะคะ ดอกเริ่มโรยไปเยอะละ ช่อนี้ เดี๋ยวเรารอดูช่อนี้ค่ะเพื่อนๆ คิดว่าบานไม่ทันกัน เพราะโคโค่โลโค่ถ้าได้บานนะคะ บานเร็ว บานเร็วแล้วก็โรยเร็ว นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องได้ตัดแต่งละ เพราะเราเล็งละ บางทีกิ่งเก่าเงี้ยค่ะเพื่อน กิ่งเก่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราศึกษาไปด้วยกันเนาะมีพี่ท่านพี่ท่านหนึ่งนะคะ เนาะท่านมีวิชาเกี่ยวกับการดูแลกุหลาบนะคะท่านมาให้คำแนะนำเราเนาะว่าให้ตัดแต่งนะคะให้ปิดตาบอดออกด้วยนะคะ ปิดตาบอดออกให้ตัดแต่งด้วยนะคะเพราะกุหลาบเนี่ยค่ะจะงามเนาะ ไม่ได้งามแค่ดอกอย่างเดียว นะคะไม่ได้งามแค่ดอกอย่างเดียวกุหลาบจะงามได้ต้องงามที่ต้นด้วยเหมือนคนนะคะ ที่จะงามนะคะก็ต้องงามทั้งกายและใจ เนาะจะงามทั้งกายและใจแต่ถ้าเกิดกายงามและใจไม่งามก็ไม่ไหวนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะกำลังจะบอกว่าน้องโคโค่โลโค่นะคะน้องโคโค่โลโค่นะคะ เขาไม่มีโรคลากำลังจะพูดนะคะแต่พอหันมาดูใบข้างล่าง เนี่ยค่ะ แต่เข้าใจว่าชุดนี้เป็นใบแก่ เข้าใจว่าชุดนี้เป็นใบแก่นะคะเข้าใจว่าชุดนี้เป็นใบแก่เข้าใจว่าชุดนี้เป็นกิ่งแก่ กิ่งแก่กิ่งเก่า ใบเก่าใบแก่ก็ต้องหลุดร่วงไปค่ะตามธรรมชาติ เนาะตามธรรมชาติโอ้อันนี้น้องอะไรเนี่ย ดอกใหญ่จังเลย เนี่ยค่ะดอกใหญ่จังเลย นะคะ น้องอะไรไม่รู้ไม่ทราบสายพันธุ์เนี่ยค่ะแอบเห็น hard top อีกแล้วมาอีกแล้ว มาล่อหน้าแม่ละ <laughs> เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ Victoria Secret นะคะเพื่อน เนาะเราไม่เคยตัดแต่งเลยค่ะเพื่อนๆน่าจะเด็ดหัวดอกนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเราไม่เคยตัดแต่งเลยนะคะน้องก็เลยไม่เป็น ไม่เป็นทรงอะค่ะเนาะแต่ เดี๋ยวเราคิดว่าเราต้องแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะ น้องแมนต้า กิ่งนะแบบยาวกระโหลงกระเหลงจริงๆอย่าเข้าว่านั่นแหละค่ะ พอเรามาพิจารณาดูนะคะดอกสวยจริง ดอกสวยแต่ถึงเวลาต้นไม่งามอุ๊ชึบ นะคะต้นไม่งามเนี่ยค่ะ เพื่อนดูนะคะน้อง hard top น้อง hard top นะคะน้อง hard top เนาะสวยงามอันนี้น่าจะน้องควิกแซนค่ะเพื่อนๆน่าจะน้องควิกแซนนะคะดอกสีควันบุหรี่เหมือนกันนะคะแต่มีกลิ่นหอม นะคะ สีควันบุหรี่เหมือนกันแต่มีกลิ่นหอม อันนี้เดี๋ยวเรารอดูนะคะน้องเดฟเน่น้องเดฟเน่นี่ก็เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆเดฟเน่นะคะอ่ะดอกดอกเป็นแบบนี้ค่ะมีดอกให้ดูด้วย นี่ค่ะเพื่อน ดอกน้องเดฟเน่ค่ะ เดฟเน่เนาะเป็นกระโปรงเนี่ยค่ะสีชมพูนะคะสวยนะคะกลีบแข็ง เหมือนดอกกุหลาบปลอมค่ะเดฟเน่อะค่ะ ดูแล้วเหมือนดอกกุหลาบปลอมนะคะโอ้คนนี้ก็ควิกแซนค่ะเพื่อนๆคนนี้ก็ควิกแซนควิกแซนช่อพวงอุ้ยเริ่มบานเยอะแล้วนะคะนี่เพื่อนๆคะจริงๆดอกประธานเขาดอกล่างเนี่ยนะคะดอกประธานเขาดอกล่างดูสภาพจะโรยราแล้วค่ะข้างบนบานมาต่อแล้วค่ะเนาะคิดว่าบานไม่น่าจะพร้อมกันแล้วค่ะเนี่ยคงไม่ทันแล้วเพราะเนี้ยยังดอกเล็กมากเลยเนี่ยค่ะยังดอกเล็กมากอยู่เลยเนาะไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะทันนะคะ ไม่น่าจะทันเนาะเดี๋ยวเรารอดูนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะอันนี้พันธุ์อะไรอะลูก สีชมพู ดูป้าย โอ้แต่ละมองไม่เห็นเลยค่ะมืด อะไรอะมอนสุโขทัยโอเค วิถ้าตระกูลมอนนี่ต้องดมนะคะ โอ้หอมค่ะ มอนสุโขทัยนะคะสวยสีชมพูเข้มๆค่ะเพื่อนๆสวยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็มี นะคะมอนสุโขทัยสีชมพูเข้มๆยุงค่ะเพื่อนๆมาตอนเย็น มาตอนเย็นเนาะอันนี้ คอเดสจูบิลี่เนี่ยค่ะคอเดสจูบิลี่อันนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ริมบ้านนะคะเลยไม่ได้แดด เลยได้แดดไม่ถึงถ้าได้แดดถึงนะคะสีจะไม่เป็นแบบนี้ ถ้าได้แดดถึงสีจะไม่เป็นแบบนี้โอ้ยดูสิ มีถ้าจะมีคนมาช่วยรดน้ำให้แล้วค่ะเนี่ยดูลักษณะละ ถ้าจะมีคนมาช่วยรดน้ำให้ถ้าจะเป็นพี่ๆบ้านข้างๆเนี่ยแหละค่ะ มาช่วยรดน้ำให้เนาะก็อาจจะใส่ยางทับไปทับมา โอ้ยเอ็นดูน้องกลุ่มนี้จังเลย นะคะเดี๋ยวเราต้องตัดละ ต้องตัดละแต่น้องเขาก็ยังมีดอกช่อดอกบานอยู่นะคะเพื่อนๆดูซะหน่อยนะคะน้องเกรแฮมโทมัส นะคะเพื่อน น้องเกรแฮมโทมัสนะคะ นะคะดอกเขาเริ่มแย้มแล้วเอาใครมาแล้วลูกชานมมากอดขา นะคะเกรแฮมโทมัสค่ะเพื่อนๆลาวิลล่าคอตตานี่บานนานมาก บานนานมาก จนบางทีแบบดอกกุหลาบปลอมหรือเปล่า ป้ายยาเลยค่ะลาวิลล่าคอตตา นะคะ อันนี้ก็น้องโรแมนติกตูตู นะคะตูตูนะคะเพื่อนตูตูเนาะมาเป็นช่อเป็นพวงนะคะ โอเค สวยงามนะคะภาพรวมดอกก็สวยค่ะเพื่อนๆแต่ต้นนะไม่สวยนะคะโอ้ต้นนี้ทำไม ใบเหลืองอร่ามอย่างนี้ล่ะลูก ต้นนี้ทำไมใบเหลืองอร่ามอย่างนี้ล่ะลูก หืม ใบเหลืองอร่ามอย่างนี้ล่ะลูกดูสิคะ เนาะ ใบเหลืองอร่ามอย่างนี้ล่ะลูก เกิดอะไรขึ้น หรือจะสะดุ้งแดดนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เราตัดต้นนี้ออก นะคะเราตัดต้นขาเนาะเราตัดแต่งกอต้นขานะคะอาจจะสะดุ้งแดดแต่สะดุ้งแดดทำไมสะดุ้งใบเป็นเชื้อราล่ะลูก <laughs> สะดุ้งใบเหลือง นะคะอาจจะสะดุ้งแดดนะคะบางทีเขาเรียกปรับตัวไม่ทันนะคะเดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงแต่น้องต้องอยู่แดดค่ะเพื่อนๆน้องต้องอยู่แดดสุดท้ายแล้วน้องต้องอยู่แดดนะคะใบที่ปรับตัวไม่ได้ก็ร่วงไปนะคะก็จะเป็นใบใหม่นะคะที่งอกมา เนาะ นะคะมงหมานะคะเราความรู้สึกเราเนาะมงหมานะคะเรารู้สึกว่าน้องอะ ชอบเป็นเชื้อราใบอะค่ะชอบเป็นเชื้อราเราเลี้ยงได้ไม่ค่อยสวยนะคะคนหลายๆคนก็บอกเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนะคะแต่เราเลี้ยงไม่ค่อยสวยนะคะใบอะเป็นเชื้อรา นะคะเพื่อนๆแต่คนอื่นนะก็เลี้ยงง่ายเราเลี้ยงใบไม่สวยเลย นะคะ ใบไม่ค่อยสวยสำหรับมงหมาดนะคะ นะคะชาลัวก็ใช้ได้นะคะ ชาลัวก็ใช้ได้ค่ะใบเลี้ยงง่ายค่ะ ใบสวยไม่ค่อยงองแงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ว้าว เนี่ยค่ะ Gabriel Angel เพื่อนๆ เธอเป็น angel ที่ติดดินเหลือเกิน เนี่ยค่ะเธอเป็น angel ที่ติดดินเหลือเกิน เนี่ยค่ะเธอเป็น angel ที่ติดดินเหลือเกินนะคะมาบานข้างล่างกัน ข้างบนไม่ค่อยจะมี มาบานข้างล่างกันค่ะเพื่อนๆข้างบนไม่ค่อยจะมี ว้าวเนี่ยค่ะเพื่อน น้องคนนี้ อันนี้น้องจูลี่แอนดรูนะคะดอกสีชมพูลายขาวนะคะสวยนะคะมีกลิ่นหอมหอมแรงมากเลยค่ะเพื่อนแล้วเลี้ยงง่ายนะคะไม่ค่อยงองแง แต่น้องชอบฤดู น้องชอบฤดูร้อนค่ะ สังเกตนะคะฤดูหนาวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ไม่ค่อย top form เหมือนตอน ฤดูร้อน เหมือนตอนเดือนพฤษภา นะคะไม่ top form เหมือนตอนเดือนพฤษภาที่เราได้มาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยค่ะ top form ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะเพื่อนๆทรงถ้วยด้วย ดอกใหญ่เบ้อเริ่มทรงถ้วยนะคะ แล้วก็ หอมมากนะคะอันนี้นินไดมอนด์ค่ะเพื่อนๆเพื่อนลองดูนะคะ เนี่ยค่ะนินไดมอนด์ดอกเขาใหญ่นะคะดอกใหญ่หอมมาก หอมยังหอมอยู่เลยนะคะ ดอกใหญ่หอมมากนะคะเพื่อนๆ เนาะดอกเขาใหญ่หอมมากเลยนะคะแต่ต้นเขาจะไม่ใช่ทรงพุ่มนะคะต้นเขาจะเป็นทรงตัดดอกนะคะเพื่อน ทรงสูง ทรงสูง นะคะทรงสูงไม่ใช่ทรงเขาเรียกเป็นพุ่มสูงค่ะเพื่อนๆเนาะไม่ใช่ทรงตัดดอกนะคะ โอเคเราแอบมาส่วนนี้ เอ็มมูนเดอะมูนเพื่อนๆ เอ็มมูนเดอะมูนก็เริ่มดอกมาเต็มต้นแล้วนะคะ ดอกมาเต็มต้นแล้วไปทางไหนดีแดดจะหมดแสงจะหมดแล้วไม่ใช่แดดจะหมดนะคะหนักกว่าแดดจะหมดคือแสงหมดแล้ว แสงจะหมดแล้วเรามาแอบดูโซนนี้ โซนใหม่นะคะเพื่อนที่เราปลูก ที่เราปลูกลงดิน มีคนมาเก็บขยะให้แน่เลยแต่เรายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ นะคะเราจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นขยะของเรา <laughs> เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าสวนเราเรียบร้อย นะคะเนี่ยค่ะเราจะถ่ายเพื่อนๆไม่เห็นขยะของเราให้เห็นแต่ต้นโซนใหม่นะคะเพื่อนดู เราปลูกแบบแบบที่แม่ค้าแนะนำ ปลูกแบบใหม่ ที่แม่ค้าแนะนำนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ปาดก้นแม่ค้าบอกปาดก้น ปาดก้นอย่างเดียวเลยน้อง ปาดก้นอย่างเดียวเลยน้องเนาะแล้วก็วางเลย <laughs> เราจะโดนหลอกหรือเปล่าคะ เราจะโดนหลอกหรือเปล่าคะ บางทีเราเราก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเล่นตามเกมเขาบ้างนะคะ ยอมโดนหลอกซะบ้าง นะคะ อันนี้อะไรเอ่ยดอกสวยจัง อะไรเอ่ยมันสตรีทวูดเพื่อนๆดูนะคะ แสงก็ไม่ค่อยจะมี เนี่ยค่ะมันสตรีทวูดดอกสีม่วงนะคะในในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีแดงนะคะดอกสีม่วง ม่วงเข้มนะคะทรงถ้วยค่ะหอมไหมน้อง อืมหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นกุหลาบ กลิ่นกุหลาบ นะคะเราแวะไปดูน้องคนนี้เขาซะหน่อย เราแวะมาดูน้องคนนี้ซะหน่อยน้องฮาร์ดท็อปนะคะแสงเริ่มไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแอบหนีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแอบหนีแล้วนะเจ้า น้องน้องฮาร์ดท็อปที่เราติดตาเองค่ะเพื่อนๆนี่ น้องฮาร์ดท็อปที่เราติดตาเองนะคะ ออกมาเป็นตุ้มดอกแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอดูดอกดอกแรกด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวเรารอดูดอกแรกด้วยกันเนาะว่าดอกแรกจะเป็นยังไง นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ไล่เด็ดตาต่อตานะคะดอกแรกจะเป็นยังไงนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆตาที่เราเปิดตา นะคะตาที่เราเปิดตาเริ่มปูดออกมาแล้วค่ะ โตแล้วค่ะอันนี้ก็ตาที่เราเปิดตาเนี่ยค่ะโตแล้วค่ะถ้าแผลเขาติดดีนะคะเพื่อนๆ เราแกะพลาสติกออกเขาก็จะไปต่อได้ เขาก็จะไปต่อได้ค่ะ เขาจะไปต่อได้ เนี่ยค่ะน้องมาโซระ มาโซระก็เริ่มโตแล้วแต่ไม่ใช่ตาป่าใช่ไหมลูก <laughs> บางทีนะคะเพื่อนๆก็ เป็นตาป่าเนาะ เป็นตาต่อป่า นะคะ เนาะ เวลาแกะก็ต้องดูดีๆอะค่ะ เวลาริดริดตาต่อป่าเนาะที่งอกออกมาต้องดูดีๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่งั้นไปริดตาต่อพันเนี่ยค่ะ ไปริดตาต่อพันแย่เลย ว้ายแสงจะหมดแล้วค่ะ แสงจะไม่เหลือแล้วค่ะ แสงจะไม่เหลือแล้วค่ะ เนาะเดี๋ยวเราจะต้องลาเพื่อนๆแล้วค่ะ ต้องลาแล้วค่ะเพื่อนๆลาด้วยคนคนนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะคนนี้คุณคนนี้สวยนะคะ หน้าตานะคะ เป็นสีแดงนะคะในกล้องเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีแดงอมชมอมบานเย็นค่ะทรงถ้วยหอมนะคะ โอ้ตอนเย็นยังหอมอยู่เลยค่ะหอมนะคะเพื่อนๆเนาะทรงดอกเหมือน Lady Hair Room ค่ะเหมือนกันเลยต้นก็เหมือนกับ Lady Hair Room ค่ะถ้าบานแล้วคอจะห้อยลงนะคะหอมนะคะอันเฮามาลาเปื้อนๆกันที่ดอกสุดท้ายเนี่ยนะเจ้าแอร์ตูลูวันนี้เที่ยวยังไม่ทั่วสวนเลยค่ะเนาะลาเพื่อนๆก่อนนะคะเพราะว่าแสงหมดแล้วลาก่อนนะเจ้าเพราะว่าแสงหมดแล้วเจ้าเนาะพบกันนะคะในคลิปใหม่นะคะเนาะวันหน้านะเจ้าสวัสดีค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะเจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า